เจ้า ขอให้โซทีเธอ ขอให้โซทีเธอ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับลำไยไหทองคำ
ครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ
แหม่
จ๋า ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ ชุดนี้ได้ไหมคะ ได้อยู่เนาะแต่เดินยากนิดนึงนะคะ
แล้วผู้สาวขาล้อหนูจะเต้นยังไงอะลูก
ชุดเนี่ย
อ่าหนูก็อาจจะเต้นแข็งๆนิดนึงค่ะคุณอาค่ะเต้นแค่ท่อนบนค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะวันนี้ส่งแดนเซอร์มาเต้นแล้วค่ะวันนี้ก็เราก็จะเต้นแค่ท่อนบนค่ะคุณอา
จ้าขอบคุณมากเลยนะ
อาศักดิ์
สัญญากันไว้ทุกปีนะสิบสามต้องเจอกันนะลูก
ทุกปีค่ะแน่นอนค่ะ
อืม
เพราะว่ามีโอกาสได้มาขอพรแม่เมื่อประมาณ หกเจ็ด ปีที่แล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จค่ะ ก็ต้องมาทุกปีแน่นอน
ดีมาก ครับก็ขอบคุณนะขอบคุณไปยังในห้างหนูด้วยประจักษ์ใจ